ดีค่ะ ต่อไปนี้จะทำท่าดิบเพลงฮอดภูยอดรวยนะคะ ซึ่งเป็นท่าเต้นของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะ มีอยู่ 78 นะคะ 78เรามาดู8ที่ 1 กันเลยนะคะ8ที่ 1 นะคะ8ที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไป8ที่ 2 นะคะ8ที่ 2 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 8ที่ 3 นะคะ 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไป8ที่ 4 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ต่อไป8ที่ 5 นะคะ8ที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ต่อไป8ที่ 6 นะคะ8ที่ 6 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ต่อไป8ที่ 7 8สุดท้ายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มาเริ่มทิศใหม่ทิศนี้นะคะ เริ่มหนึ่งใหม่ทิศนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็เริ่มใหม่ฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เริ่มใหม่ฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8